โอเค สวัสดีทุกคนนะ วันนี้เราจะมาอยู่ใน Roblox อีกแล้ว Dress to Impress เป็นไง <laughs> ตอนนี้เราเล่นกับเพื่อนนะนี่ ไหนมัน อีปุกกี้
อะไร Glamping
Glamping but with glam คือเฮียอะไร Glamping คือเฮียอะไร Camping หรอหรืออะไรอ่ะ
มันคืออะไร
ก็คือการ glam แต่ว่ามี glitter เหรอ งงอ่ะ ตอนนี้งง
<laughs>
glam แกทำให้ฉันงงนะ
คืออะไรวะ อะไรวะโอ๊ยถอดออกไงเนี้ย
อ่ะไปไปไปเราแต่งตัวก่อน นี่วัน โอเคเรามีภาพในหัวแล้ว เราจะหาเดรสสีขาวนะ แล้วเราเป็นชาวผิวดำ
มึงกูใส่เดรสสีขาวอยู่จ้ะ
ไอ้สัส
เออมึงดู อ่า
กูกำลังจะอธิบายเวยเนย ตอนนี้เพื่อนเราแกงแล้วนะ
ไม่น่าบอกมึงเลยไม่เอาดีกว่าผิด
ไม่น่าบอกอะไร <laughs> แบบเซอร์ไพรส์เหรอ
แรงมาก อืม
แบบมาเจออีกทีเอ้า แรงเกินนะคุณนะ ตอนนี้เราก็อย่าพูดมากเนาะ เราต้องรีบหา เสื้อผ้ารองเท้าอะไรอย่างนี้ก่อน ขอเป็นสีขาวล้วน เลย เดี๋ยวนะ อันนี้อะไรเนี่ย ข้อมือเหรอ โอเค เราต้องทำผมก่อน ผมเราจะเวอร์หรือเปล่า อันไหนเอาผมอะไรดีนะ แต่เดี๋ยวผม เลิกซ้อนกันก่อน ตอนเนี้ย อุ๊ย อันนี้สวย อันนี้สวย โอเค โอเค ต่อไปก็แต่งหน้า <laughs> นิกกี้มินาช
ตีโจทย์ไม่ออกว่ะ
ก็แต่งไป เฮ้ยแกแต่เราต้องโหวตตามจริงนะรอบเนี้ย เราห้ามแบบบลัฟห้ามแกงกันนะ <laughs> โอ้ยอยากไปโซนนั้นว่ะ อยากไปโซนแบบ VIP อ่ะ
ซื้อสิ
ไม่ซื้อจ้า ฉันจะไม่เติมให้กับ Roblox บอกไว้ก่อน ฝากไว้ด้วย ทำไมเราต้องเติมอ่ะ ตอนนี้เหลือเวลาอีก2นาทีนะ ฝากไว้ด้วยนะเพื่อน มึงได้ชุดหรือยัง
ได้แล้ว
อุ้ยแรงมาก กูยังไม่ได้เลยเนี่ย มึงเอาจริงๆชุดมันไม่ค่อยสวยเนาะ
อืม
ตัวเลือกมันน้อยอะ ตัวเลือกน้อยมาก
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ทำไมหรอ
ไหนเดินหา
แกจะมาลอกฉันหรอ อยากได้ชุดราตรีอ่ะมันไม่มีอ่ะ
อีนี่หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
จริงด้วย <laughs> จริงด้วยว้ายฉันสูงกว่า
<laughs> อินนี่
ว้าย
เออ เออผมแกสูงกว่า
โอ้ฉันสูงส่ง
อุ้ยต้องใช้เงินซื้ออีกเวยเนย
โอ้ มีสีผิวสีอื่นไหมเนี่ยเออสีเหลืองไปเลยเออ เอาสีผิวไปยั่วมึงอีกเหมือนกันดีกว่า
เฮ้ย แกอยากกอปดิ
อะไร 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 ของ
เอ้ย
ของแท้เปล่าของแท้เปล่าเออ นี่มายืนมองเหยียดกันนี่
นี่ เออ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 
ไม่ผมพวกแม่งสวยจังวะ
เดิน มึงก็ผมในนั้นเหมือนกันเลยไม่ได้ซื้ออะไรเลย เดินยั่วให้มันรู้ นี่
ผมพวกมันสวยสวย
อ่ะเดี๋ยวเราขอ search หน่อยสิ glamping คืออะไรกันแน่แบบเราไม่ได้ตีความไปเองใช่ไหม
อุ้ย
การเที่ยวแนวแคมป์ไอสัตว์จริงด้วย ก็แคมป์ไปเลยสิกู
เรียบร้อย
<laughs>
ของกูเป็นแนวแกลมไปเลยคุณแม่
มึงกูก็ glam เลยจ้า
แรงอ่ะ แรงอ่ะ ไอ้สัส ไม่เป็นไรตาหน้าใหม่ อุ้ยอีนี่ก็สวยนะ
อ่ะกูเตรียม concept กูละ อ่ะเราให้คะแนนตามจริงเราให้คะแนนตามจริง อันนี้ไม่สวยไม่สวย ให้1ดาว
ผมมันปัง
เออผมมันปังนะ
มันจ่ายใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ แต่รู้สึกว่ามันใช้เงินซื้อบางชุดได้อะไรเงี้ย อ่ะ อันนี้ไปออกกำลังกายเหรอ อ่ะให้1ดาว <laughs> มันบอกว่าไม่รู้ว่า glamping คืออะไร ก็เหมือนพวกกูเลยจ้าพวกกูตีความกันเองเนาะ
อืม
ถ้ามีราตรี นี่มีคอนเซปต์ฉันพิมพ์แล้วเห็นไหม
อืม
นี
อื
่
ม
เป็น Beverly Hills Girls Go Camping นะเป็นไฮโซไปเที่ยว มาอุ๊ย มีใครเคยดูไอ้นั้นบ้าง Real Housewives Beverly Hills นางใส่ส้นสูงไปเที่ยวจ้า อาเรียนาไปแคมป์เหรอ อาเรียนา
นี่โชว์รักแร้
มึงให้กูกี่ดาวมึงบอกก่อน
โชว์รักแร้นี่โชว์รักแร้
มึงให้กูกี่ดาวเร็วๆ
นี่ นี่แอน
มึง
มึงกูไม่ได้ให้ใครสักคนเลยกู
ไอ้เหี้ย มึงนี่นะ
เดินกูเดินไปหยิบของมา อุ้ยถ่ายถ่ายมาก่อน
ถือกล้อง
เออให้
ให้ คะแนนล้นเลยเนี่ย ให้คะแนนล้นเลย เออไม่ bias
อุ้ยอีนี่สีสวยใส่รองเท้าไม่ทันแน่เลย
เออ มะนาว มึงแต่มันไม่มีหน้านะ
น่าใส่รองเท้าทันแน่ เออ
มึงแต่มันไม่มีหน้านะ
มันกูว่ามันไม่ทัน
อุ้ยมีผีมาเดินแบบด้วยเหรอ
เออ
อุ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว คนไร้หน้า เฮ้ย
เออ
กันซีนอีกแล้วว่ะ
ไหนไหน
เฮ้ยกูได้น้อยกว่าอีปาล์มได้ไงวะ
จริงวะ
พวกนี้มันไม่มี taste แฟชั่น